สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ มาพบมาพ้อกันเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ วันนี้กับวันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม แอดก็นำแนวทางมาเสนอพี่น้องคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเป็นแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับผมเป็นชุดเต็มนะครับ ผมเป็นชุดเต็มนะครับ เป็นชุดเต็มบนล่างนะครับ นี่ก็12 คู่คือเก่านะครับผมเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ ไปตาม รัฐบาลไทยชุดเต็มกันต่อเลยครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางกะ ไปเบิ่งสรุปก่อนนะครับ เบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะครับ ผมชุดเต็มนะครับ เลขที่ออก 507392 นะครับ 507392 นะครับ 3 ตัวบนออก 392 2 ตัวล่างออก 06 นะครับ มีคนโชคคนหมานในบ่พี่น้อง สำหรับไอ้แดงกับ ชุดของสุดท้ายหลุดนะครับ ชุดนี้ก็ เข่านะครับ เลขในตารางนี่เข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เลขในตารางเข้าที่ 92 นะครับ 92 บนนะครับ ส่วน ล่างเข้าที่ 06 นะครับ เข้าที่ 06 นะครับ ในตารางนะครับผม ไปจับกันเองได้คงจะโชคจะหมานกันอยู่นะครับ สำหรับ ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มแอดจับ ให้12 คู่นะครับผม ก็เข้าที่ 06 นะครับ เข้าที่ 06 นะครับพี่น้อง เข้าที่ 06 ตรงๆนะครับ ก็เข้าไป 06 นะครับสำหรับ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะครับผม ส่วน ชุดโค้งสุดท้ายบ่เข่านะครับ ชุดโค้งสุดท้ายจับ 29 นะครับ จับ 29 ล่างนะครับผมแต่ไปเข่าที่บนนะครับ อ่ะไปเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับชุดเต็มงวดวัน ที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับผมไปชมกันเลยครับ นี่ครับสำหรับหน้าตา ชุดเต็มรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ชุดเต็มบนล่างนะครับผมเข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม จะได้มีกำลังใจเฮ็ดนะครับแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับท่านที่มักแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมที่แอดนำลงช่องนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2568 นะครับ เลขในตารางนะครับเลขในตาราง มี820 9435นะครับ8209435นะครับ ส่วนตัวที่ แอดคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมก็มี20 209435นะครับ209435นะครับผม สำหรับเลขที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับ สำหรับชุดเต็มนะครับชุดเต็ม ตัวเจาะนะครับตัวเจาะ มี49 59 59 82 52 50 80 30 20 81 51 89แล้วก็85นะครับ12ชุดเหมือนเดิมนะครับผม ส่วน เลขเด่นนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับ9กับ5นะครับ งวดที่แล้วหลุดไปแต่ว่าเลขเด่นนี่เขาดีนะครับผม เลขเด่นของชุดเต็มนี่จะเข้าดีนะครับ เข้าดีเกือบทุกงวดนะครับผม จับคู่ก็บ่ค่อยหลุดนะครับจับคู่บ่ค่อยหลุดนะครับผมสำหรับชุดเต็มนะครับ ไปว่ามักชุดนี่ก็ เสียจับให้นะครับผมจับกันเองได้ในตารางนะครับผม ซึ่งทับทั้งหมดก็จะได้ประมาณ21คู่นะครับ21คู่นะครับสำหรับในตารางนะครับ มีเลขดังมาตัดออกนะครับ ยังไงก็ต้องมีให้เห็น1คู่นะครับสำหรับในตารางนะครับผม แต่มีเลขดับชุดมาตัดออกนะครับมาตัดออกเลยครับผมแล้วก็ จับได้21คู่นะครับ แต่ว่างวดนี้แอดก็คิดว่าแอดน่าจะเข้านะครับน่าจะจับคู่เข้านะครับผมสำหรับ ชุดเต็มนะครับผม น่าจะมีให้เห็นนะครับ1คู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเต็ม รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2568นะครับ สำหรับตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับผมตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่นนะพี่น้อง4959 4959เนี่ยเป็นบนนะครับ เน้นบนนะครับส่วน82 80 50 30 85คิดว่าน่าจะลงล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมไปมักตัวใดกะ นำไปจับจองซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับผมแต่ว่าพี่น้อง นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆก็ได้นะครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับสำหรับ ชุดเต็มนะครับผม แอดก็คิดว่าน่าจะ มีให้เห็น1คู่นะครับสำหรับชุดเต็มนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับมักจัดขัดพานได้พี่น้องว่ามักกับเบิ้งพวกความบันเทิงนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันร่ำรวยกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ